สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรายาพัฒนวัฒน์หรือมาดามผำนะคะ ก็วันนี้ยินดีต้อนรับคณะที่มาดูงานจาก บางหญ้าแพรกจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 100 ท่านนะคะ แล้วเรายังมีโอกาสได้ให้คณะสื่อมวลชนเข้ามาทำ กิจกรรมร่วมกันประชาสัมพันธ์หมู่บ้านของเราตำบลของเรา นี่คือไร่แสงสกุลรุ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปท่องเที่ยวนะคะ โดยนั่งซาเล้งไปเที่ยวชุมชนของเราก็คือ เดี๋ยวเราจะไปสักการะต้นแม่ตะเคียน ซึ่งอายุไม่รู้กี่ร้อยปีนะคะ 12 คนโอบ เดี๋ยวเราจะไปสักการะแม่กันนะคะ และเราก็จะไปดูที่เขาปลูก โครงการ ผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็โครงการเลี้ยงผำในบ่อซีเมนต์แล้วก็อีกจุดหนึ่งเราก็จะไปดู ต้นตาลอายุ 100 ปี ที่ยังเหลืออยู่ในหมู่บ้านเราอีก3ต้น และตรงนั้นที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีนกกระจาบให้เราดูอีกนะคะ เป็นไฮไลท์ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมาจอดที่สะพานบุญที่ร้านกาแฟมวลชนสาขาไร่แสงสกุลรุ่งนะคะ อันนี้เราพอเป็นสังเขปเดี๋ยวถ้าเกิดไงเดี๋ยวติดตาม
ผมนายฉัตรชัยรุ่งโรจน์นะครับรองปลัดเทศบาลตำบลบางยะแพรกนะครับวันนี้ได้พาคณะศึกษาดูงาน ประกอบด้วยสมาชิกสภาคณะผู้บริหารและก็พนักงานเทศบาลตำบลบางยะแพรกนะครับจำนวนประมาณ120ท่านนะครับเข้ามาร่วมศึกษาดูงานเรียนรู้การทำไข่ ผำนะครับกับชุมชนนะครับบ้านมาดามนะครับก็ได้รับคำแนะนำนะครับที่ดีแล้วก็ได้มีประสบการณ์นะครับได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการทำผำนะครับแล้วก็การเลี้ยงดูการเลี้ยงผำนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ที่ดีมากนะครับกับชุมชนซึ่งทางคณะศึกษาดูงานก็จะได้นำไปเป็นประโยชน์เป็นความรู้นะครับ ไปปรับปรุงนะครับไปเรียนรู้กับ สิ่งนี้เกิดขึ้นกับชุมชนนะครับก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทางมาดามนะครับแล้วก็ชุมชนนะครับที่ให้ความรู้และให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
เรียกนกให้ดู หลังจากที่เราตั้งขบวนขันหมากมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ขอเสียงคณะเจ้าบ่าว
ทำไมเมียไม่ว่างเหรอคะกระโดดจ้ะ ไปไหมคะบ๊ายบายไปไหมคะ
ไปบ้านบอกแม่
ลุงแก้ไปเลยดีกว่า
สินค้าชุมชนนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรา เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้นานมากอะไรได้เลยนะคะ
สั่งได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ถึงแล้ว หนึ่งถุงใช่ไหมคะ ไปรวมกัน โอ้
ใส่ในถัง มีแม่มา